เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ให้หาคำตอบ เราจะพิจารณาที่ค่าสัมบูรณ์ก่อนนะคะ จะเห็นว่า ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ทำให้ค่าที่ถอดออกมาก็จะได้เท่ากับลบ4ส่วนรูท5ลบ5นะคะ บวกด้วยรูท5ลบ1ส่วนรูท5นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ4ส่วนรูท5ลบลบเป็นบวก5แล้วก็บวกด้วยรูท5ลบ1ส่วนรูท5นะคะ ทีนี้เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะเป็นรูท5นะคะ ตัวนี้ก็คงเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คูณด้วยรูท5นะคะ ตัวนี้ก็คูณด้วยรูท5รูท5คูณรูท5ก็เป็น5นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คงเดิมนะคะ ลบ4กับลบ1ก็เป็นลบ5นะคะ ลบ5บวก5ก็เป็น0นะคะ เพราะนั้นตัวเศษก็จะเหลือ5รูท5ส่วนด้วยรูท5นะคะ รูท5ตัดรูท5ก็จะได้เท่ากับ5นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ1นะคะ